สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาชมข้าวมันไก่นะคะ ไก่ต้มไก่ทอดนะคะเพื่อน มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ นี่เราอยู่ที่ร้าน ข้าวมันไก่คุณบุญหลงนะคะ ชุดละยี่สิบบาทนะคะ มีไก่ทอดไก่ต้มนะคะเพื่อน น่าทานมากนะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ แม่บุญหลงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เป็นลูกน้อง
อ๋อเป็นลูกน้องอันนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้เจ้าของร้านนะคะสวยนะคะ เราขออนุญาตถ่ายทำวันนี้ปลอดเสียงนะคะ เราอยากได้เสียงธรรมชาติ ทุกวันจะมีเสียงเพลงนะคะแถวนี้วันนี้ไม่มี วันนี้วันพระนะคะเพื่อน ยี่สิบบาทได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อน มีโอกาสได้พามาชมข้าวมันไก่ คุณบุญหลงนะคะ เราการันตีตรงนี้นะคะเพื่อนมาดูนะคะ บุญหลงแชมป์ข้าวมันไก่นะคะ เราอยู่ร้าน บุญหลงแชมป์ข้าวมันไก่นะคะกล่องละยี่สิบบาทนะคะเพื่อนรับทำข้าวกล่องบริการส่งนอกสถานที่นะคะ เบอร์เธอก็ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ เก้า เก้า หก ห้า สองนะคะอันนี้ก็รับทำข้าวกล่อง ด้วยนะคะเพื่อนสี ก็จะขายไก่ต้มไก่ทอดนะคะ
วันนั้นให้ลูกยายด้วยข้าวมันไก่ด้วย
การันตีแชมป์นะคะคุณบุญหลงข้าวมันไก่นะคะ ก็คงจะได้ แชมป์นะคะ เพื่อน น่าทานมากเลยนะคะดูนะคะ ก็จะมี ยี่สิบบาทนะคะ
ครับทานนะครับทานนะครับ
โอเคค่ะเชิญ หนูคะในในนี้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นคะน้ำพริกเหรอคะหรือยังไงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะไก่ต้มพิเศษกล่อง
น้ำจิ้ม สูตรนะคะ
สูตรโบราณนะคะ น้ำจิ้ม
อ๋อ มีแบบพิเศษใช่ไหมคะ
สองหน้าในกล่องเดียวก็มี
สองหน้าในกล่องเดียวโอเคนะคะเพื่อน นี่มีมีมีคนสั่งพิเศษไหมคะหน้าตาเป็นยังไง ชุดพิเศษนี่จะชุดเท่าไหร่คะน้อง
กล่องละสามสิบค่ะสำหรับหน้าเดียวนะคะ
กล่อง อ๋อ
ถ้าสองหน้าสามห้า
สองหน้าสามอันนี้กล่องเท่าไหร่คะยี่ อ๋ออันนี้ยี่สิบนะคะชุดนี้ยี่สิบ ก็มีถ้าพิเศษ สามสิบใช่ไหมคะ ก็สองหน้าสามสิบห้าบาทนะคะก็ นะคะน้องก็จะสับไก่นะคะเพื่อน ไก่เน้นๆกันเลยนะคะ
ถ้ามันกดตังค์มันจะโอนมา
คุณบุญหลงนี้ได้แชมป์เหรอคะหรือยังไง เห็นที่มี
เอ่อเขายังไงอะคะเหมือนกับประมาณว่าเขาขายกันทั้งทั้งครอบครัวค่ะ
อ๋อใช่อ๋อนี่เป็น
ค่ะ ครอบครัว
ไข่ทั้งครอบครัวใช่ไหมคะมีกี่สาขาคะ
ประมาณสามค่ะ
สามสาขา ขายอยู่ที่สุรินทร์นี้ใช่ไหม มีมีมีขายนอกไหมมีออกนอกไหม
มีในค่าย บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ อ๋อนะคะมีทั้งสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์เลยนะคะเพื่อน อืมแบบนี้ค่ะเราจะสัมภาษณ์หลายรอบแล้วเพราะว่าร้านน้องเขาติดเสียงเพลงเราก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์สักทีนะคะ เราไม่อยากไปพากย์เสียงใสมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะคะเพื่อน เราก็เลยเน้น มาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองอันนี้จะเป็นกล่องอะไรคะแม่
อันนี้
ของยี่สิบบาทของข้าวมันไก่
จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบว่าเราสับแล้วเราก็ปิดไว้เพื่อฝุ่น
อ๋อ อ๋อ เผื่อใช่ไหมคะ ครับผมอ๋อ โทษนะคะโทษโทษโทษอันนี้มาแย่งมาแย่งซีน รถมอไซค์นะคะ
แม่ค้ากำลังเก็บของค่ะจะวุ่นวายหน่อย
อ่าค่ะก็ช่วงนี้ก็จะขาออกแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะก็ ส่วนหนึ่งก็เดินตลาดกันนะคะเก็บของก็จะวุ่นวายเพราะว่าถ้าตอนเช้าเนี่ย มาแอดจะไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเสียงเพลงจะดังมากตรงนี้ ก็จะจะจีบน้องเขาหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังจีบไม่ติดเพราะว่ามันอึกกระทึกไปนะคะเพื่อน <laughs> เราก็เลยมาจีบวันนี้เลยเห็นมีรถเข้ามาอีกแล้วนะเดี๋ยว แล้วหลบมุม
ทุกวันก็ไม่ได้แต่งตัวเลยนะวันนี้ก็แต่งตัว
วันนี้ก็แต่งตัว <laughs> แม่ แม่ค้าสวยนะคะ
ข้าวมันไก่ก็อร่อย
ก็ท่าทางจะอร่อยนะคะก็ดูการันตีแล้วนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะคะ ร้านคุณข้าวมันไก่ แชมป์บุญหลงข้าวมันไก่นะคะกล่องละยี่สิบบาทพิเศษสามสิบบาทแล้วก็ข้าวมันไก่สองหน้าสามสิบห้าบาทนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ที่ตลาดเทศบาลสามนะคะเพื่อนๆถ้าเดินเข้ามา แยกไฟแดง แยกไฟแดงไปบุรีรัมย์ใช่ไหมเส้นนี้นะคะถ้าจะมี เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอร้านนี้นะคะร้านข้าวมันไก่ร้านแรกเลยนะคะอยู่ล็อกกลางนะเพื่อน ก็หาซื้อทานได้เลยนะคะการันตีได้นะคะเพื่อน สีสันเขาน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะชิมนะคะรอบนี้เราขอขายก่อนนะคะเพื่อนรอบหน้าเราจะชิม อันนี้เป็นข้าวมันไก่หมูแดงหรือว่าโอ้ข้าวมันไก่ทอด อันนี้มีจะมีสูตรน้ำจิ้มโบราณก็จะมีข้าวมันไก่ต้มแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อน น่าทานเลย ก็พอ
ใส่จานก็ยี่สิบบาท
ใส่ชามก็ยี่สิบใส่กล่องก็ยี่สิบ แล้วก็ที่เราใส่กล่องนี้แถมน้ำซุปให้ด้วยไหมคะนี่
แถมค่ะมีน้ำซุปให้ทุกกล่อง
อ๋อค่ะมีน้ำซุปให้ทุกกล่องด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่งเขาเลยนะคะ
หนูอ้อม
น้ำก็ไก่ต้มกล่องหนึ่ง
ต้มกล่องหนึ่งทอดกล่องหนึ่ง
ไก่ทอดกล่องหนึ่งนะคะ ป้าหนูขอแปดนาทีนะคะป้า
ได้ค่ะ
ค่ะ น้องก็สะอาดนะคะเพื่อนน่าทานมากนะคะการันตีแชมป์เลยนะคะเพราะว่า ข้าวมันไก่นี้จะทำเป็นครอบครัวนะคะเพื่อน แม่ค้าก็สวยด้วยนะคะ ดูหน้าแม่ค้ายิ้มสวยด้วยนะคะ ค่ะ น้องทักทาย เอฟ ซี ป้าหน่อยทักทาย เอฟ ซี ป้าหน่อย ค่ะ
เรามาลองชิมกันได้นะคะ
ค่ะมาลองชิมกันได้นะคะก็จะมี ค่ะ น้องแนะนำร้านไหมลูกแนะนำร้านไหมทำกล่องทำอะไรไหม แนะนำได้ไหม ก็รับทำกล่องด้วย ค่ะบริการส่งนอกสถานที่ มีฟู้ดแพนด้าด้วยใช่ไหม ไม่มีแต่ว่าเราทำตามงานใช่ไหม น้องเขาก็รับทำตามงานนะคะเบอร์โทรก็เอ้ย โอ้จับตรงนี้จักรจีนะคะผม ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่เก้า เก้าหกห้าสองนะคะเบอร์โทร แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อน ร้าน บุญหลงแชมป์ข้าวมันไก่นะคะเพื่อน สำหรับคลิป รีวิวร้านข้าวมันไก่วันนี้เราก็จะขอจบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ
เต้เต้
อืมถามจบก่อนนะเพื่อนคนกำลังเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆต่อต่อไปนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหลงด้วยนะคะ